วาเลจามหาเทโลเทวตานรปุชิโต โส ระโหปัญจยาทิมเห เสวาเลจามหาเทโลยะคาเทวาภิปุชิโต โสระโหปัญจยาทิมเห อาหังวันทามิ ตังสราเสวลีเทลาสาเอตังคุณังสวัสดีระพังภวันตุเมนาชาลิติปัสสิทธิลาภาโอมก่อขอพระเจ้าใจตันมาขอนาชานันติติปิโสภควาพระเจ้าใจกูมานาชานันติเอติปิติเอ โอมสิทธิโชคชัยจะมหาลาภาผู้จะเลือกลาภวัตถุเข้าของต่างๆนานามีเงินคำช้างมาข้าหญิงชายทั้งวัวควายเครื่องบริโภคอุปโภคสิทธิโชคชัยอาคันชายะอาคันชายเยเอหิมามาอุมาพอ อุมาแม่มานาชาลิติปัสสิทธิลาภาสัมมาอรหังสตังมาอุอาอัสสมนุสสะอัสสะเอกาเอกามนุสสะเอเตสะเคสวาโหมพุทธังร่วมจิตธรรมังร่วมใจสังฆังลงไหลมาร่วมใจพระพุทโธอิติปิโสภควาโอมสวาโหมจริง ธรรมะใดที่ทำให้ญาติโยมพ้นทุกข์ ขอให้ธรรมะนั้นจงก่อเกิดอยู่ในจิตใจของญาติโยมทั้งหลายโดยฉับพลัน พุทธภูมิใดโพธิสัตว์ใดปฏิบัติมาดีแล้ว เป็นที่พึ่งได้แล้วปรารถนาได้แล้วสำเร็จแล้วจงมาคุ้มครองจิตคุ้มครองใจคุ้มครองกายครอบครัวทรัพย์สินสลิงคารลูกหลานบริวารทั้งหลาย ได้รับความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยปลอดภัยเข้าถึงโคตรเศรษฐีใจดีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา เหลือกินเหลือใช้มั่นคงมั่งคั่งไม่มีคำว่าปกพร่อง จงมีแต่คำว่ามีจงมีแต่คำว่าสำเร็จทุกภพทุกชาติรอดตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะสัมมาอรหังเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกา ปาธรรมาสัมมาสัมพุทธานุภาวาสะ ปาสิทธิภวันตุเต ขอโมทนาความสำเร็จความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธาทั้งปวงขอสาพสันทั้งปวงได้ซึ่งนิพพานสมบัติโดยฉับพลัน อายุวันโนสุขังพลังขอให้มีสตังกันเยอะๆ กูกอบกู้ขอบขันพระศรีมา พระสยามเทวาบัญชาไว้ กรุงศรีอยุธยาถูกคมคีด้วยสีเลือด แผ่นดินแตกแยกแห้งเหือดเลือดลมไหล ไทยจงคงนามความเป็นไทย แม้นไม่มีใครลุกสู้วิญญาณกูจะสู้เอง พระสุรเสียงขององค์สมเด็จพ่อพระนเรศวรมหาราช
นั่นคือบทสวดของนักบุญแห่งขุนเขา ไม่ว่าจะเป็นคาถาหัวใจพระสิวลี ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกทางด้านโชคลาภ หรือบทสวดเมตตาค้ำจุนโลก ที่จะทำให้เกิดสันติภาพและสันติสุขแก่มวลมนุษยชาติ